อาจารย์บอกว่านะคะ ถึงเวลาที่ชนชั้นนำไทยกลุ่มอำนาจเก่าจะต้องมองออกไปข้างนอกบ้างนะคะไปดูบทเรียนของสถาบันกษัตริย์ในประเทศอื่นที่เขาปรับตัวเปลี่ยนแปลงซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะคะที่สังคมไทยจะวิ่งตามฝรั่งใช่ไหมคะวิ่งตามการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายแหล่ให้ทันโลกแต่ว่ากรณี112นี่เป็นเรื่องประหลาดอยู่ในลักษณะหลงรูปตัวเองแล้วก็เชื่อว่ามีสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นปัญหาว่าขณะที่ด้านหนึ่งเราพยายามวิ่งตามโลกตามวิวัฒนาการต่างๆการพัฒนาเศรษฐกิจแต่ดูเหมือนกลุ่มอำนาจเก่านั้นไม่สามารถวิ่งตามการเปลี่ยนแปลงของประชาชนได้ นะคะซึ่งความไม่สามารถในการที่จะ เปลี่ยนแปลงนะคะปรับตัวปรับความคิดตัวเองตามการเปลี่ยนแปลงในสังคมได้เนี่ยก็นำมาสู่ปรากฏการณ์การแจกกำปั้นนะคะซึ่งอาจารย์วรเจตน์ก็รับไปแล้วนะคะ พูดถึงกำปั้นเนี่ยทำให้นึกถึงบทความชิ้นหนึ่งของอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์ซึ่งเคยตีพิมพ์ในมติชนสุดสัปดาห์นะคะเป็นฉบับที่หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่อาจารย์วรเจตน์ถูกทำร้ายอาจารย์นิธิเนี่ยได้วิเคราะห์ไว้นะคะที่น่าสนใจถึงปรากฏการณ์การแจกกำปั้นอันนี้นะคะว่า ประเด็นหนึ่งก็คือเป็นครั้งแรกที่ประชาชน ได้เข้าชื่อกันเพื่อเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสถาบันมหากษัตริย์ และเป็นการ เคลื่อนไหวที่ถูกต้องตาม ระบอบประชาธิปไตยตามกฎหมายที่กำหนดไว้ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงโดยวิธีการนอกกฎหมายเช่นการทำรัฐประหารโค่นล้มอำนาจใดๆซึ่งนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวดิฉันอยากจะขอให้อาจารย์นิธิช่วยอธิบายตัวนี้รวมถึงประเด็นอื่นที่อาจารย์นิธิอาจจะมีเพิ่มขึ้นขอบคุณค่ะ
นมัสการพระคุณเจ้าสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน คือแทนที่จะตอบปัญหาของอาจารย์พวงทองตรงๆเนี่ยเพิ่นผมรู้สึกว่าผมฟังที่อาจารย์ชาญวิทย์พูดแล้วเนี่ยอยาก จะตอบสนองอะไรบางอย่างนะฮะคืออยากจะพูดถึงเรื่องการปรับตัวของสถาบันพระมหากษัตริย์แต่บังเอิญผมไม่ได้เขียนบทความมานะครับผมก็คงจะต้องใช้สติอย่างเต็มที่ในการ พูด อย่างระมัดระวัง เรื่องนี้น่าเศร้านะครับไม่ใช่เรื่องน่าขำ เราอยู่ใน อาณาจักรไรช์ที่สาม หรือเราอยู่ในโซเวียตกันแน่ ผมรู้สึก ทุกครั้งที่ผมต้องระวังตัวอย่างเต็มที่แบบนี้เนี่ยผมคิดว่า ในฐานะคนที่มีลูกมีหลานที่จะต้องมีชีวิตในประเทศนี้ต่อไปเนี่ย ผมว่ามันน่าเศร้ามากๆเลยนะครับ อย่างไรก็ตามแต่ผมคิดว่ามันมีข่าวดีอย่าง คือทั้งอาณาจักรไรช์ที่สามและโซเวียตเนี่ยมันได้พังสลายไปแล้ว ผมขอย้อนกลับมาสู่สิ่งที่จะเป็นคำตอบของอาจารย์พวงทองในภายหลังนะแต่ว่าอยากจะตอบสนองเรื่องของการปรับตัวสถาบันมหากษัตริย์ เราได้ยินอยู่เสมอในประเทศนี้ว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยดำรงอยู่มาตั้งแต่สมัย อาจจะก่อนสุโขทัยมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยโดยไม่เปลี่ยนแปลงเลย ผมอยากจะถามว่าจะบ้าหรือเปล่า ไม่มีสถาบันอะไรในโลกนี้นะครับ ที่คุณจะสามารถดำรงอยู่ได้ในระยะยาวโดยไม่ปรับเปลี่ยน นะครับอย่าไปพูดถึง 700-800 ปีที่ผ่านมาเลย ผมท้าให้ชั่วอายุคนเดียว คุณก็ต้องเปลี่ยน แม้แต่ตัวเราเอง ในช่วงเราเป็นหนุ่มกับบัตรปัจจุบันนี้เราก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนโดยคนอื่นเปลี่ยนเราบ้าง เปลี่ยนโดยเราสำนึกได้แล้วเราปรับตัวเราเองบ้าง สถาบันอะไรก็ตามแต่ในโลกนี้เนี่ย ต้องถูกเปลี่ยนไม่จากการที่คนอื่นเขาเปลี่ยน เราก็ต้องเปลี่ยนตัวเราเองเสมอ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้หรอกครับ นะฮะ คราวนี้ย้อนกลับมาดูสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย อย่างน้อยที่สุดในระยะประมาณ100 ปีที่ผ่านมา200 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมคิดว่ามันมีวิกฤตหลายครั้งที่ทำให้สถาบันเนี่ย จะต้องชิงปรับตัวเอง ก่อนหน้าที่คนอื่นเขาจะใช้กำลังหรือใช้อำนาจที่มีมากกว่ามาปรับ รัชกาลที่4รัชกาลที่5ชัดเจน เมื่อรัชกาลที่5ขึ้นครองสมบัตินั้นเนี่ย คงทราบอยู่แล้วนะครับว่า ถ้าสมเด็จเจ้าพระยา ท่านโง่น้อยกว่านี้อีกหน่อย นะฮะ ท่านยึดอำนาจไปแล้ว แล้วยึดได้ง่ายๆเลยด้วยเพราะว่าเจ้านายสมัยนั้น รัชกาลที่5พูดเองว่าไม่กล้าแม้แต่จะมาเฝ้าท่านด้วยซ้ำไป เจ้านายใหญ่ที่เป็นผู้ใหญ่ถ้าเป็นน้องท่านก็เป็นเด็กๆเล็กๆหมด จะเอาอำนาจอะไรไปสู้เขาได้แต่สมเด็จเจ้าพระยา ฉลาดมากไม่ยึด นะ แต่ว่ามีอำนาจเหนือตัวสถาบันโดยไม่ต้องยึดอำนาจมากกว่าดังนั้นถ้า รัชกาลที่5ขึ้นครองสมบัติขึ้นบรมราชาภิเษกเสร็จแล้วไม่แก้ไขอะไรเลย สถาบันพระมหากษัตริย์ไทยก็จะเหมือนกับสถาบันจักรพรรดิญี่ปุ่นคือมีโชกุนคอยควบคุมนะตัวเองก็เป็นแต่เพียงขอประทานโทษคำที่ผมรู้มาว่าเขาไม่ค่อยจะชอบกันเจ้าเวทเท่านั้นเอง นะ เหตุดังนั้นรัชกาลที่ 5จึงต้องเป็นผู้นำในการปรับ ตัวสถาบันเนี่ยเพื่อทำให้สถาบันอยู่รอดได้ ครั้งนั้นเนี่ยเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของสถาบัน ในการสถาปนาอำนาจสูงสุดและเด็ดขาดของตนเองขึ้นมาเหนือขุนนาง ในส่วนกลางเหนือขุนนางใน ส่วนภูมิภาครวมทั้งเหนือพระด้วยนะครับ โดยการออกพรบสงฆ์ขึ้นมาทำให้พระทุกคนต้องมาอยู่ภายใต้อาณัติบัญชาของราชบัลลังก์ทั้งหมด อันนี้เนี่ย แสดงความสามารถในการปรับตัวสถาบันพระมหากษัตริย์ปรับเสียก่อนที่คนอื่นจะบังคับให้เราต้องเปลี่ยนนะครับ ความล้มเหลวครั้งสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ในการปรับตัวก็คืออย่างที่อาจารย์ชาญวิทย์พูดเมื่อกี้เนี่ย จะเปลี่ยนแปลงระบอบประชาธิปไตยให้มันเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นดีไหมตั้งนายกดีไหมเถียงกันทีแรกรัชกาลที่ 7ก็มาคิดว่าเฮ้ยตั้งนายกก็แล้วกันวะ เจ้านายชั้นผู้ใหญ่ก็เตือนท่านบอกว่าตั้งไปทำไมใครๆเขาก็รู้ว่าท่านนายกคนนี้ท่านเป็นคนตั้งเพราะฉะนั้นถึงตั้งนายกมาให้เขาด่านายกแทนท่านเขาก็ไม่โง่ถึงขนาดนั้นก็ต้องด่าท่านจนได้เพราะท่านเป็นคนตั้งเขานี่ ผลก็คือ ไม่รู้จะทำอะไรเข้าใจไหมฮะ ไปบอกให้ฝรั่งเขียนรัฐธรรมนูญเขียนแล้วกูก็ไม่กล้าประกาศ คือมันยุ่งไปหมดนะฮะไม่ทันการหมดตลอดเวลาผลคือเกิดปฏิวัติ2475ขึ้นอย่างที่ทุกท่านทราบอยู่แล้ว ในช่วง2475หลังจากปฏิวัติแล้วเนี่ย ฝ่ายสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งไม่ได้หมายถึงตัวพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวนะครับทั้งเจ้านายและขุนนางเก่าที่สนับสนุนสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยพยายามทุกวิถีทางในการชิงอำนาจคืนมาจากคณะราษฎร อยู่ๆนายกรัฐมนตรีประกาศปิดสภาไม่มีในรัฐธรรมนูญนะครับปิดสภานี่ปิดไม่ได้นะครับ คือหมดสมัยประชุมก็คุณก็หมดสมัยประชุมอยู่ๆคุณปิดคือไม่ให้เขามาประชุมทั้งๆที่อยู่ในสมัยประชุม พูดง่ายๆคือรัฐประหารโดย มีพระปรมาภิไธยของรัชกาลที่ 7รับรองการรัฐประหารนั้นเป็นครั้งแรกนั่นเองนะฮะ หลังจากนั้นมามีกบฏบวรเดชนะฮะซึ่ง หลักฐานเริ่มปรากฏชัดเจนมากขึ้นว่า อย่างน้อยที่สุดรัชกาลที่ 7ทรงรู้เห็นมาก่อนจะทรงสนับสนุนหรือไม่ยังไม่แน่แต่อย่างน้อยทรงรู้เห็นและไม่ได้เตือนรัฐบาลว่าจะเกิดการกบฏขึ้น นะครับ ฉะนั้นเนี่ยในช่วง 2475 มาถึง 2476 มีความพยายามทุกอย่างในการที่ จะชิงอำนาจกลับคืนมาการชิงอำนาจกลับคืนมาเนี่ยผมถือว่าเป็นความพยายามจะปรับตัวในท่ามกลางเงื่อนไขที่กดดันอย่างหนึ่งแต่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นหลัง 2476 มาถึง 2490 เนี่ยถ้าเมื่อกี้ถ้าผมเคยเขียนในบทความว่าเป็นครั้งแรกเนี่ยขอประทานโทษผมผิดผมคิดว่า 2476 ถึง 2490 เนี่ยเป็นครั้งแรกที่สถาบันพระมหากษัตริย์ถูกปรับตัวนะฮะโดยคนอื่นไม่ได้ปรับเองเข้าใจไหมรัชกาลที่4ท่านปรับท่านเองนะนี่5ท่านปรับท่านเองนะฮะรัชกาลที่6พยายามจะปรับเองแต่ไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่นักแล้วก็มาถึง 2476 ถึง 2490 จะเป็นช่วงระยะเวลาที่คนอื่นบังคับให้ต้องปรับ คุณจะมีรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดของประเทศไทย 2489 ซึ่ง ร่างขึ้นโดยฝ่ายสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้อง รัฐธรรมนูญที่เราฉลองกันในวันที่ 10 ธันวาคม 2475 นั้นน่ะเป็นรัฐธรรมนูญที่ร่างขึ้นโดยทางฝ่ายสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาเกี่ยวข้องเกือบจะกำกับในหลายต่อหลายมาตราด้วยซ้ำไป นะครับ ฉะนั้น ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมคิดว่า ทางฝ่ายสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งประกอบด้วยเจ้านาย หลายพระองค์นะขุนนางจำนวนมากมายในทุนที่เข้าไปร่วมมือด้วยที่ได้รับเงินกู้จากพระคลังข้างที่ก็มีนะฮะเช่นบริษัทเบียร์ตราสิงห์เป็นต้น คนเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าไม่เคยมีครั้งไหนที่รู้สึกตัวเองขมขื่นหมดกำลังอย่างสิ้นเชิงถึงขนาดนั้น และผมคิดว่าการเคลื่อนไหว เพื่อแก้มาตรา 112 เป็นเวลาอันเหมาะสมอย่างที่อาจารย์ชาญวิทย์พูดไปแล้วว่าสถาบันพระมหากษัตริย์จะต้องปรับตัวในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และผมเชื่อว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่อาจารย์ชาญวิทย์พูดถึงว่าเห็นด้วยเห็นด้วยเนี่ย เขาก็เห็นด้วยด้วยใจจริงนะครับ ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับในช่วงยุคระยะเวลานี้ในโลกาภิวัตน์อันนี้เนี่ยคุณไม่ปรับไม่เปลี่ยนไม่ได้ แต่ปัญหาอยู่ว่าใครเป็นคนปรับวะ และผมคิดว่านี่เป็นครั้งแรกของการเคลื่อนไหวในสังคมไทยหลังจากยุค 2476 ถึง 2490 ที่ไอ้คนหน้าไพร่ๆอย่างพวกเราเนี่ยนะ ยื่นหน้าไปขอว่า อย่างน้อยเราขอมีส่วนร่วมในการปรับ อาจจะไม่ใช่เด็ดขาด 100% เต็มแต่เราต้องมีส่วนร่วมในการปรับด้วย และผมว่าสิ่งนี้ถ้าหากท่าทีอันนี้ถ้าหากเป็นท่าทีรับไม่ได้เพราะจาก 2490 ถึง 2550 เนี่ยโอ้มันยาวนานมากนะครับ 60 ปีที่อยู่เคยชินกับการที่ สถาบันพระมหากษัตริย์จะเป็นฝ่ายปรับเปลี่ยนตัวเองควบคุมสถานการณ์ต่างๆเอาไว้ให้ตัวเองสามารถปรับไปตามจังหวะที่ตัวเป็นฝ่ายเลือกแต่เพียงฝ่ายเดียวได้ นะครับ แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ มันมีคนหน้าไพร่ๆอย่างพวกเราเนี่ยหน้าหยาบๆอย่างพวกเราอย่างที่พูดเมื่อกี้เนี่ยที่เข้ามาขอมีส่วนบ้าง นะครับขอมีส่วนบ้าง ผมเชื่อว่าคงไม่ใช่ ตัวผมเองเนี่ยจะมีทัศนะต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างไรทิ้งไว้ก่อนนะแต่ผมรู้ว่าไม่ใช่ผมคนเดียวไม่ใช่ท่านคนเดียวผมยอมรับว่าโอเคคนอื่นๆก็ต้องเข้ามาอยู่ในวงจรการต่อรองอันเนี้ย เพียงเท่านี้ท่าทีอันนี้แหละครับคือท่าทีที่รับไม่ได้ สิ่งที่ผมเขียนในบทความคือกรณีที่อาจารย์วรเจตน์โดนชกเนี่ยสำหรับผมว่าเรื่องเล็กนิดเดียวไม่ใช่เพราะว่าทางผมไม่โดนชกนะครับ แต่เมื่อมองจากภาพใหญ่ทั้งหมดแล้ว อาจารย์วรเจตน์โดนชกไม่ใช่เพราะมันมีคนเลวคนสองคนอยู่ในสังคมไทยไม่ใช่แต่ท่าทีที่บังอาจ ถึงขนาดที่จะเป็นผู้ปรับเปลี่ยน เป็นผู้หนึ่งในการร่วมปรับเปลี่ยนสถาบันพระมหากษัตริย์อันนี้หากที่ผมว่ารับไม่ได้ นะครับ ฉะนั้น สิ่งที่พวกเราจะต้องรับต่อไปเนี่ยเราอาจจะไม่โดนกำปั้นโดยตรงนะครับก็อย่าวางใจนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่เราอาจจะไม่โดนกำปั้นโดยตรงนะครับแต่เราทุกคน จะต้องโดนอย่างเดียวกับที่อาจารย์วรเจตน์โดนมาแล้วอาจจะไม่ใช่โดนตัวกำปั้น แต่โดนอะไรก็แล้วแต่เพราะคุณกำลังทำสิ่งที่มันท้าทายต่ออำนาจนะที่ดำรงอย่างค่อนข้างยืนนานในประเทศไทยมาอย่างน้อยสุดก็2490เป็นต้นมาเอาว่างั้นก็แล้วกัน นะครับ ไม่ใช่หนทางเรียบง่ายไม่ใช่หนทางสบายนะครับ อะไรจะเกิดคุณก็ต้องพร้อมจะยอมรับมัน ขอบพระคุณมากครับ